อัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Alpha Volantis รุ่น ฮอไรซอน สามร้อย จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่ง Alpha Volantis รุ่น ฮอไรซอน สามร้อย คือรถพรีเมียมสกูตเตอร์สไตล์คลาสสิก มันมีความสวยงามเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าผู้ออกแบบรถรุ่นนี้เป็นผู้ที่มีรางวัลการันตีฝีมือการออกแบบอย่างมากมาย ใช้ระบบไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยที่ด้านข้างตัวถังจะมีการเจาะช่องรับอากาศเพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์ โดยจะระบายอากาศออกทางช่องบริเวณด้านบนและด้านข้าง แม้ว่า ฮอไรซอน สามร้อย จะเป็นรถพิกัด สามร้อย ซีซี แต่มันกลับให้สมรรถนะการขับขี่ในเมืองได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่านอกจากอัตราเร่งจะดีมากๆแล้ว ในการขับขี่ท่ามกลางการจราจรที่หนาแน่น เราก็สามารถขับขี่ได้ง่าย เพราะว่ามันมีความปราดเปรียวมากกว่ารถในพิกัดเดียวกัน และด้วยฟีเจอร์ที่กล่าวมานะครับ คุณยังสามารถใช้มันขับขี่ท่องเที่ยวออกทริปได้อย่างไม่ต้องกังวลเลย แถมที่เก็บของเนี่ยก็มีให้หลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องบริเวณคอนโซลหน้าด้านซ้ายมือของผู้ขับขี่ ช่องนี้เนี่ยจะมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ให้ถึง สอง ช่อง ทำให้คุณสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ถึง สอง ชิ้นในเวลาเดียวกัน คือเวลาหลายๆคนเห็นช่องนี้แล้วเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเวลาใส่ของแล้วก็ขี่เนี่ยของมันจะกระดอนหล่นออกมาหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้ทดลองด้วยการชาร์จและใส่ power bank ที่มีขนาดใกล้เคียงกับมือถือลงไปนะฮะ และทำการทดสอบขับขี่ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ด้วยความเร็วระดับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือแม้กระทั่งลองเอารถไปขับขี่ในทางวิบากเพื่อให้รถเกิดการสั่นสะเทือนเยอะๆ แล้วเราจะได้มาดูกันครับว่าของจะกระเด้งออกมาหรือเปล่า ผลที่ออกมาน่าเหลือเชื่อครับ คือไม่ว่าผมจะพยายามขี่ยังไงนะฮะ ของก็ไม่หล่นออกมาเลยครับ นอกจากนี้บริเวณด้านล่างก็มีกล่องเก็บของอีกจุดครับ เป็นกล่องเก็บของที่มีฝาที่สามารถเปิดปิดและล็อกได้ให้มาอีกจุดหนึ่ง ไม่เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าบริเวณใต้เบาะก็มีกล่องเก็บของความจุที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเปิดคาง และใส่สิ่งของอื่นๆเข้าไปตามช่องว่างได้อีก ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีถังน้ำมันความจุขนาด เก้า ลิตรครับ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลแสดงไฟสถานะได้อย่างครบครัน และมองเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เครื่องยนต์เป็นแบบสูบเดี่ยว สี่ จังหวะ ขนาดความจุจริง สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี สอง วาล์ว Single Overhead Camshaft จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที ที่ให้อัตราเร่งเต็มประสิทธิภาพ ทำให้สามารถเร่งแซงในจังหวะที่ต้องการใช้ความเร็วได้แบบสบายๆ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตรที่ ห้าพัน รอบ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วแต่สภาวะการขับขี่ ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คอัพแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คสปริงคู่คอยสปริงที่สามารถปรับตั้งได้ ห้า ระดับ วงล้อมีขนาด สิบสอง นิ้ว ใช้ระบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง น้ำหนักของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม มีสีให้เลือกคือสีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และสำหรับใครที่สนใจทาง Alpha Volantis ก็มีโปรโมชั่นพิเศษแบบจัดเต็มสำหรับ ฮอไรซอน สามร้อย รับทันที Gift Voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท คือจากราคาปกติ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะเหลือแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น และยังฟรีประกันรถหาย ค่าจดทะเบียนและพรบอีกด้วย จากข้อมูลเหล่านี้ทำให้สามารถสรุปได้ครับว่า ฮอไรซอน สามร้อย คือพรีเมียมสกูตเตอร์สไตล์คลาสสิก ที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามเป็นพิเศษ และถ้าเทียบกับรถคลาส สามร้อย ต้องถือว่าเป็นรถที่ประหยัดกว่ามาก แถมยังไม่ต้องกังวลว่าอะไรจะหายากเพราะมีศูนย์บริการทั่วประเทศ และยังมีรถ service บริการถึงที่กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินอีกด้วย นอกจากนี้ทาง Alpha Volantis เองยังมีรถอีกหลายรุ่นเลยให้คุณได้เลือกเป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็น Horizon สามร้อย เอส อาร์ Horizon สามร้อย พี ดี เอ็ม Horizon หนึ่งร้อยห้าสิบ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook Alpha Volantis ได้เลยนะครับ ว่าแต่ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับรถคันนี้บ้าง คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่า เวลาโสด ไม่ควรรีบมีแฟน เพราะถึงรีบ ก็ไม่มีใครเอา <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ และยังไงก็ตาม อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับ